สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการฮีลใจธรรมะพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจชีวิตและธรรมะในมุมมองที่ทันสมัยครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเรื่องที่หลายคนสงสัยและกำลังเผชิญ นั่นคือเรื่องของเวรกรรมครับ เราทุกคนต่างเคยรู้สึกว่ามีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับเป็นกรรมเก่า แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีตัดเวรตัดกรรม เห็นผลทันตา เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเบาสบาย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกไหมครับว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่ตามหลอกหลอนอยู่ในใจ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องเจอปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเคยคิดว่าการแก้กรรมเป็นเรื่องที่ต้องไปทำพิธีกรรมหรือต้องเสียเงินจำนวนมากใช่ไหมครับ
ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของการตัดเวรตัดกรรม ที่ไม่ได้เป็นเรื่องของพิธีกรรม แต่เป็นการทำด้วยใจครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าการที่เราสามารถให้อภัยได้นั้น จะนำมาซึ่งความเบาสบายในชีวิต และทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากกรรมร้ายๆได้อย่างไร เรามักจะเข้าใจว่ากรรมเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ เป็นสิ่งที่ต้องรับผลอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว กรรมที่แท้จริงคือผลจากการกระทำในอดีตครับ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติที่ผ่านมา และเมื่อเราเข้าใจในหลักการนี้แล้ว เราก็จะสามารถใช้การให้อภัยในการตัดเวรตัดกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่า อโหสิกรรมในทางธรรมะคืออะไร ทำไมการที่เราให้อภัยไม่เพียงแค่คนอื่น แต่รวมถึงตัวเราเอง ถึงเป็นกุญแจสำคัญในการตัดเวรตัดกรรม และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถตัดเวรตัดกรรมและมีชีวิตที่เบาสบายได้ เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะคำสอนที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อกรรม ความสุข และการใช้ชีวิตไปตลอดกาลครับ
เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า การตัดเวรตัดกรรมไม่ได้เป็นเรื่องของพิธีกรรม แต่เป็นการทำด้วยใจใช่ไหมครับ นี่คือแก่นแท้ของคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงสอน เพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสารครับ ซึ่งเน้นย้ำถึงความจริงที่ว่า เวรกรรมนั้นเกิดจากการที่เราผูกโกรธ ผูกแค้น และผูกพยาบาทไว้ในใจ เราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาดในอดีตครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายผู้อื่นด้วยกาย วาจา หรือใจ และเราก็อาจเคยถูกผู้อื่นทำร้ายมาแล้วเช่นกัน เมื่อเราทำเช่นนั้นแล้ว เราก็เหมือนได้สร้างเงื่อนที่ผูกมัดเราไว้กับผู้อื่น และเงื่อนนั้นก็จะส่งผลเป็นความทุกข์ให้กับเราในปัจจุบัน พระพุทธองค์ตรัสว่าอโหสิกรรมคือการไม่ผูกเวรต่อกันอีกครับ เมื่อเราอโหสิกรรมให้กับผู้อื่น เราก็เหมือนได้ตัดเงื่อนนั้นออกไปครับ และเมื่อเงื่อนนั้นถูกตัดขาดแล้ว เราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากเวรกรรมนั้นได้ การให้อภัยไม่ใช่แค่คนอื่น แต่รวมถึงตัวเราเอง การให้อภัยที่เราพูดถึงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการที่เราให้อภัยผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการที่เราให้อภัยตัวเองด้วยครับ เพราะหลายครั้งที่เราต้องทุกข์ใจไม่ได้เกิดจากการกระทำของผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เราโทษตัวเอง ซ้ำเติมตัวเอง และไม่ยอมให้อภัยในความผิดพลาดที่เราเคยทำไป เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้แล้ว เราก็เหมือนได้ปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการของความรู้สึกผิด ความเสียใจ และความทุกข์ใจที่เกิดจากอดีตครับ และเมื่อเราทำได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีความสุข เมื่อใจปล่อยวาง ความโกรธ ความแค้น ก็เหมือนเชือกที่ถูกตัดขาด ลองนึกภาพดูนะครับว่าในขณะที่เราโกรธใครสักคน ใจของเราก็เหมือนกับเชือกที่ถูกผูกมัดไว้กับคนนั้นครับ และยิ่งเราโกรธมากเท่าไหร่ เชือกนั้นก็จะยิ่งผูกแน่นมากขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อเราตัดสินใจที่จะให้อภัยแล้ว เราก็เหมือนได้ใช้มีดมาตัดเชือกนั้นออกไปครับ และเมื่อเชือกนั้นถูกตัดขาดแล้ว เราก็จะรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระอย่างแท้จริง ข้อคิด คุณจะรู้สึกเบาทันทีที่ใจคุณยอมปล่อย ในท้ายที่สุดแล้วผมอยากจะบอกว่าการตัดเวรตัดกรรมนั้นไม่ได้เกิดจากพิธีกรรมใดๆครับ แต่เกิดจากการที่เราใช้ใจของเราในการให้อภัย และเมื่อเราทำได้แล้ว เราก็จะรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของการตัดเวรตัดกรรมด้วยหลักการให้อภัยแล้วคำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการให้อภัยเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ การฝึกให้อภัยเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ มีพลังมหาศาลกว่าที่คุณคิดนัก
ลองจินตนาการดูนะครับว่า การที่คุณปลดล็อกพันธนาการเล็กๆวันละนิด แม้จะดูไม่เห็นผลในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณก็จะสามารถปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการทั้งหมดได้ในที่สุด เช่นกันกับการฝึกให้อภัย การทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะสร้างนิสัยที่ทรงพลัง และทำให้คุณสามารถตัดเวรตัดกรรมได้อย่างอัตโนมัติ ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจอโหสิกรรมง่ายๆครับ ลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆคืน ก่อนที่คุณจะนอนหลับ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณ ตั้งจิตอธิษฐาน ก่อนที่คุณจะนอน ให้คุณนั่งสมาธิหรือมอนหลับตา แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ทั้งในชาตินี้และชาติที่ผ่านมา ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อโหสิกรรมให้กับตัวเองด้วยนะครับ เมื่อคุณอธิษฐานให้กับผู้อื่นแล้ว อย่าลืมอโหสิกรรมให้กับตัวเองด้วยนะครับ ให้คุณบอกตัวเองเบาๆในใจว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับตัวเอง ในทุกความผิดพลาดที่เคยทำไปแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าจงให้อภัยตัวเองด้วยเถิด ทำบุญและอุทิศบุญ หลังจากที่คุณอธิษฐานแล้ว หากคุณมีโอกาสให้คุณทำบุญและอุทิศบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะครับ เพราะการทำเช่นนี้จะช่วยให้บุญนั้นส่งผลถึงพวกเขา และทำให้เวรกรรมนั้นเบาบางลงไปได้ จำไว้นะครับว่า เมื่อใจปล่อยวาง ความโกรธ ความแค้น ก็เหมือนเชือกที่ถูกตัดขาด การตัดเวรตัดกรรม ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอคอย แต่เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้ เมื่อเราให้อภัยได้ เราก็เหมือนได้หลุดพ้นจากโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้ ตื่นรู้และบทสรุป ใจที่เบา ชีวิตที่เบา ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เดินทางสำรวจความจริงอันยิ่งใหญ่ที่ว่า ตัดเวรตัดกรรม เห็นผลทันตา เราได้เรียนรู้ว่า กรรมคือผลจากการกระทำในอดีต การตัดเวรตัดกรรม เริ่มจากการให้อภัย การอโหสิกรรมคือการไม่ผูกเวรต่อกันอีก การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างนิสัยที่ทรงพลัง และทำให้คุณสามารถตัดเวรตัดกรรมได้อย่างอัตโนมัติ วันนี้คุณได้อาวุธสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะตัดเวรตัดกรรมให้กับชีวิตของคุณ ผ่านการตั้งจิตอโหสิกรรมอย่างต่อเนื่อง จำไว้ว่า ใจที่เบา ชีวิตที่เบา คนที่ให้อภัยในวันนี้ คือคนที่พร้อมสำหรับพรุ่งนี้ และพร้อมสำหรับความสุขที่แท้จริง คุณมีพลังที่จะเลือกได้ว่าจะแบกความทุกข์ไว้ หรือจะปล่อยมันไป ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมะเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายอย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ